ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านลำพาด ตั้งอยู่หมู่ 4 บ้านลำพาด ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2518 มีเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านลำพาด มีวิสัยทัศน์ที่มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถตามเกณฑ์มาตรฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม ดำเนินชีวิตตามศาสตร์พระราชา บริหารแบบชุมชนมีส่วนร่วม ยิ้ม ไหว้ ทักทาย คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านลำพาด เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ การออมทรัพย์ นักเรียนมีการออมทรัพย์อย่างต่อเนื่อง มีระเบียบวินัยในการใช้จ่ายเงิน เพื่อรู้จักวางแผนการใช้จ่ายเงิน คำขวัญประจำโรงเรียน เลิศวิชาการ รักการทำงาน สานประชา กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีม่วงน้ำเงิน
ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านลำพาด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 99 คน
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 15 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายบดินทร์ สินตั้ง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำพาด
มีการบริหารจัดการโดยยึดหลักการบริหารแบบทุกคนมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแนวทางการบริหารการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 โดยใช้รูปแบบ SMART Model ดังนี้ S SWOT Analysis การมีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน M Management การจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด A Achievement การบรรลุเป้าหมาย การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี R Responsibility มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรมจริยธรรม T Teamwork การทำงานเป็นทีม โดยกระบวนการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน บ้าน วัด โรงเรียน ในการบริหารสถานศึกษา ที่เป็นเครือข่ายความร่วมมือ ในการพัฒนาการศึกษาอย่างเป็นระบบ และยั่งยืน เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน
การนำเทคโนโลยีมาใช้ในองค์กร ทั้งพัฒนาระบบสารสนเทศต่างๆ การจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน
เพื่อให้ก้าวทันกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21
และที่ขาดไม่ได้ คือการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มาใช้เทคโนโลยีในทางที่สุจริต พร้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อเสริมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ วิสัยทัศน์ พันธกิจ และนโยบายทางการศึกษา เราพยายามอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ เพื่อจะพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาสากล ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐาน ตำแหน่งงาน 5 ด้าน ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความจำเป็นของผู้เรียน ผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการจัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรม การส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพทางการศึกษาภายใน และภายนอกสถานศึกษา มีการดำเนินการร่วมกับชุมชน เพื่อพัฒนาทางวิชาชีพครู วางแผน PLC เพื่อแก้ปัญหา การจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำคู่มือ การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารที่ดี มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ด้าน ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ในการจัดตั้งสภานักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง รวมถึงกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ นวัตกรรมทางการบริหาร นำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาสถานศึกษา สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ บรรลุวัตถุประสงค์ตามวิสัยทัศน์พันธกิจของโรงเรียน ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย การจัดระบบการบริการด้านสถานศึกษา มีการจัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และสร้างคุณธรรมจริยธรรม ความสามัคคีในองค์กร ร่วมกันแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง มีการระดมทรัพยากรจากองค์กรหรือภายนอก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการ พร้อมขยายเครือข่ายงาน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำทักษะการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการการศึกษา ที่ได้รับจากการอบรม ประชุม สัมมนา เป็นประจำและต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมความเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ และความเป็นผู้นำชุมชน ในการสร้างการเรียนรู้วิชาชีพครู สามารถเผยแพร่ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาใกล้เคียง และองค์กรนอก ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นอย่างสูง ที่ได้รับชมวิดีทัศน์ในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ